พรศักดิ์มาดใหม่ ฟังลำตั้งหวายร้องสดกับท้องทุ่งนาสายลมธรรมชาติ โอ้นอหมอพรศักดิ์นอละแม่นคนนี้ สัมปปีนอละแม่นขัดแนว เดินเพลินแผนกะหลายชุดแล้ว ลำเตยแม่นพองเพลง แฟนๆ ผมสิเจ๋งนอละแม่นหรือเจ๋ง แฟนเพลงนอละเป็นคนซอย ลำลองยาวผมก็อัดนับร้อย เชียร์ข้อยอีกแน่เด้อ เด้อแฟนเด้อ มาเด้อ มาฟังพรนอละแม่นศักดิ์ฮ้อง เป็นทำนองนอละแม่นแบบใหม่ ลำตั้งหวายนอละแม่นชุดนี้ ดีหายให้ข้อยฟัง มักลำหยังนอละแม่นกะให้ ขอไปเด้อละแม่นจังแม่น มักลำแพนลำเตยและลอง พรฮ้องให้สู่ฟัง จังไคแน่ แฟ่แฟ่ขอมาแม่นอละแม่นลุงป้า ผมบ่คานอละแม่นจักบ่อน คอนสวรรค์หรือว่างิ้วต้องตอน พรฮ้องได้สู่แนว มันสิแล้วนอละแม่นหรือแคน แฟนๆ นอละให้ฟังก่อน พรศักดิ์มานอละแม่นเทื่อนี้ เต็มที่เว้าเรื่องกลอน แฟนฟังเอ่ย ฝากเป็นของนอละแม่นเครื่องต้อน กลอนใหม่นอละแม่นตั้งหวาย ลำมาหลายนอละแม่นจนเซ็ง พ้องเพลงนอละแม่นผมร้อง ลองฟังเบิ่ง มักลำหยังนอละแม่นกะให้ ขอไปเด้อละแม่นจังแม่น มักลำแพนลำเตยและลอง พรฮ้องให้สู่ฟัง จังไคแน่ แฟ่แฟ่ขอมาแม่นอละแม่นลุงป้า ผมบ่คานอละแม่นจักบ่อน คอนสวรรค์หรือว่างิ้วต้องตอน พรฮ้องได้สู่แนว มันสิแล้วนอละแม่นหรือแคน แฟนๆ นอละให้ฟังก่อน พรศักดิ์มานอละแม่นเทื่อนี้ เต็มที่เว้าเรื่องกลอน แฟนฟังเอ่ย ฝากเป็นของนอละแม่นเครื่องต้อน กลอนใหม่นอละแม่นตั้งหวาย ลำมาหลายนอละแม่นจนเซ็ง พ้องเพลงนอละแม่นผมร้อง ลองฟังเบิ่ง พรศักดิ์มาดใหม่ ส่งความสุขมอบกำลังใจให้ทุกคนครับ